ค่ะเรามาทำท่าโบโพสนะคะท่าธนูนะคะนอนคว่ำหน้านะคะแล้วก็ใช้แขนมือทั้งสองข้างจับข้อเท้าด้านหลังนะคะจากนั้นหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นนะคะแขนตึง หน้าเชิดไว้นะคะคอเชิดไป ยืดคอให้ตรงนะคะหายใจเข้ายืดแขนไปข้างหลังนะคะหายใจออก ใช้เท้านะคะดันลำตัวขึ้นนะคะใช้แรงจากขานะคะยกลำตัวขึ้นท่านี้เราจะให้เฉพาะส่วนที่เป็นท้องนะคะตรงสะโพกตรงกระดูกเชิงกรานนะคะและส่วนท้องนะคะติดกับพื้นนะคะส่วนอื่นก็คือให้ยกจากพื้นทั้งหมดเลยนะคะ ท่านี้จะเป็นการท่า บริหารท้องนะคะยืด กล้ามเนื้อแขนขาสะโพกยืดหน้าท้องนะคะแล้วก็ยืดหยุ่นหลังด้วยนะคะลองไปทำดูนะคะ